คนต่อไปภัทราวรรณ ประธานนักเรียน แกดแพทโหคะแนนสูงด้วยนี่
หนูยื่นพอร์ตไป 5-6 ที่ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่จีน ด้าน Business ออนไลน์ค่ะ
อย่าบอกนะว่าจะกลับมาเป็นครูอ่ะ
我想当老师ใช่ค่ะ หนูอยากเป็นครูค่ะ เพราะหนูอยากทำในสิ่งที่ครูบางคนไม่เคยทำค่ะ ครูอย่างหนู นอกจากจะให้ความรู้กับนักเรียนแล้ว ก็ยังจะให้ทักษะการใช้ชีวิตกับนักเรียนด้วยค่ะ ตอนม.1 เพื่อนนักเรียนหญิงของหนูคนนึง ถูกครูทักไลน์มาแซวมาหื่นใส่ บ้างก็แตะเนื้อต้องตัวเพื่อนหนู บางครั้งก็เปิดภาพจาก OnlyFans ให้ดูค่ะ และที่หนักที่สุดนะคะ เพื่อนหนูโดนครูหลอกเข้าไปในห้องพักครู แล้วก็ขอมีอะไรเพื่อแลกกับเกรดค่ะ จนกระทั่งเพื่อนหนูทนไม่ไหว เอาเรื่องนี้ลงไปบอกในโซเชียล แต่สุดท้ายทางโรงเรียนก็กดดันไม่ให้เพื่อนหนูเปิดเผยข้อมูลอีก รวมถึงขู่ว่าจะไม่ให้เรียนต่อในระดับชั้นม.4 ค่ะ
แล้วถ้าเธอเป็นครูเนี่ยเธอจะเป็นครูแบบไหน
ถ้าหนูเป็นครู หนูจะสอนพวกเขาให้รู้จักการป้องกันตัวค่ะ ถ้าหากมีครูเรียกไปพบ ให้พาเพื่อนไปด้วย ไม่ไปคนเดียว รู้จักเก็บหลักฐาน เช่น ถ่ายคลิป หรืออัดเสียงไว้ค่ะ ใช้ข่าวการทำอนาจารนักเรียนมาสอนให้พวกเขาระวังตัว สอนพวกเขาให้รู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น ส่วนโรงเรียนก็ควรจะมีพื้นที่ปลอดภัย รวมถึงให้ความรู้ผู้ปกครองเรื่องสิทธิ ระเบียบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ และท้ายที่สุด หนูอยากจะฝากถึงผู้บริหารกระทรวงและครูทุกท่าน ขอให้รักลูกศิษย์เหมือนที่รักลูกตัวเอง และอย่าเห็นชื่อเสียงของโรงเรียนสำคัญไปกว่าสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของนักเรียน 谢谢你。
เฉียบ 我爱你。